ต้มน้ำให้เดือดเลยอันดับแรก ใส่เกลือลงไป หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ลงหม้อไป ตามไปติดๆ ล้างน้ำนิดนึง เพื่อความสะอาด จัดไปเครื่องแกง มะขามเปียกลงไป พริกลงไป หอมกระเทียม จัดไป ต่อไปก็สับไก่ ไก่คืออาหารหลัก ไก่พื้นบ้าน ไก่เรียบร้อย มาเปิดน้ำดูเดือดไหม โอ้ย น้ำเดือดโชว์เลยทีนี้ ไป ไก่ลง จูก อย่างแรกของดีคือผงนัว ใส่เยอะอร่อยเยอะ รสดี เทไป มีอะไรอีก จัดมา น้ำปลาตราหน่อไม้ ขยอกไป ใส่หลายเค็มหลาย ซอสต่างๆ นานา เทเข้าไป ไม่มีผิดไม่มีพลาด แนวแซ่บใส่เข้าไป ขาดแต่สมุนไพรไม่มี คนนิดนึง จะได้เข้าเนื้อ หอมรุ่ม ต่อไปเป็นการชิมนะครับ จากเชฟกระทะหลุดมือ สวบ งับ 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 เป็นไงเชฟ โอ้ ยอดเลย